สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแคปภาพนะครับ หรือจับภาพใน ไลน์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะต้องการแคปภาพหรือจับภาพกันได้เลยครับ โดยที่ผมจะใช้ตัวอย่างเป็นตัวอย่างในแชทนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแชทแล้วนะครับ ก็เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ กดไปยังส่วนของแชทค้างไว้กันได้เลยครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดเป็นในส่วนของรูปรูปนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรากดในส่วนของแชทกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจับภาพใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนไปยังส่วนของว่าเราจะแคปภาพถึงไหนกันนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวขอเลื่อนเป็นถึงนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่เราจะแคปภาพหรือจับภาพไว้กันนะครับ ก็จะมีประมาณถึงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ่อนในส่วนของผู้ส่งผู้ส่งรายอื่นนะครับ เพื่อจะไม่ให้แสดงรายชื่อกันนะครับ โดยให้เราคลิกไปที่ส่วนของซ่อนกันนะครับ เพื่อจะเพื่อที่จะไม่เห็นเพื่อที่จะไม่ให้เห็นรายชื่อกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคลิกไปที่หลังจากที่เราดูส่วนของความเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของจับภาพกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการจับภาพกันนะครับ แล้วก็จะมาแสดงตัวอย่างกันในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของการบันทึกลงไปที่ในส่วนของมือถือกันได้เลยนะครับ หรือจะแชร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะในส่วนของบันทึกกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึก ในส่วนของ Capture หรือภาพที่หน้าจอของเรากันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปยังหน้าแชทกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ดูลักษณะของรายละเอียดกันนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแคปภาพ หรือจับภาพที่เป็นแบบยาวๆในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ